แม่เสียแล้ว
ชอบไหม ชอบไหมครับเคส
ชอบค่ะแม่
ใครให้มาครับ
เบิร์ด
น้าเบิร์ดให้มา
ตักตักสิ
น้าเบิร์ดให้อะไรมาครับ ของขวัญวันเกิด
ตักตัก
โอ้ย
อย่างนี้ อ้าว อันนี้ กดนี้คืออะไร พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เอาเลย พอแล้วพอแล้ว